การเก็บทุเรียนใช้กระป๋องนะเจ้านี้ เจ้าทั่วไปก็จะใช้กระสอบรับ อันนี้เจ้าที่ใช้กระป๋องเพิ่งเห็น <laughs> ใช้กระป๋อง ธรรมดาเขาจะใช้ กระสอบรับเลย นี่กว่าจะได้ลูกนึงเหนื่อย กว่าวันนึงกว่าจะได้เป็นตันเป็นร้อยโลเนี่ยเหนื่อย ถ้าเขาใช้กระสอบรับนี่เขาสอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สะบัด นะครับ ทุเรียน
เอ๊ะ อี เมื่อกี้ไม้อันนั้นโดนอ่ะ
สอยดึงมาเลยไม่ต้องพิถีพิถัน ไม่ต้องพิถีพิถันเชื่อเราเหอะ มันเสียเวลา มันเสียเวลา ไม่ได้เอาไปลงกล่องต้องเอางวงสวยๆ กินเนื้อมันก็พอแล้ว เสียเวลาเก็บมังคุดไปถึงหลายลูกก็เนี่ย เออ แทนที่จะไปเก็บมังคุดต่อยกระชากกระชากกระชาก แน่มะม่วงเยอะจริงๆเลยมะม่วงเนี่ย จะทำยังไงดี มะม่วงเยอะ ดกจังเลยมะม่วงครับ
เอ้เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันโดนอ่ะ
ทุเรียน
เนี่ยมันโดนอ่ะอย่าง
อยู่อย่าเล่นดีๆครับ นี่มาดูการสอยทุเรียนครับ อ๋อสอยทุเรียน คู่นี้ครับคู่นี้ก็ แก่แล้ว ครับ